นะสวัสดีครับ ก็ ไปสู่เรื่องที่ สาม กันแล้วนะครับ <coughs> หลังจากเรื่องที่ หนึ่ง และเรื่องที่สองเนี่ยเราผ่านไปแล้วนะครับ ก็นักเรียนอย่าลืมนะครับ ไป ติดตามงานตัวเองนะครับ <coughs> ว่าเราถึงเมนูที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าสังเกตดูแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็คือขึ้นหัวข้อที่สามนะครับ ก็คือการเรียงสับเปลี่ยนแบบเส้นตรงนะครับนะ ก็ ถ้าใครยัง ไม่ได้ศึกษาหรือว่ายังไม่ได้ทำในกิจกรรมที่ หนึ่ง ที่ สอง ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปกด ตามลิงก์นะครับ ก็คือแอปเดียวนี่แหละนะครับ ไม่ได้ขยับไปไหนเลย แล้วก็รวมไว้ให้นะครับเรียนก็ไป ส่งงานนะครับ แล้วก็อัปเดตคะแนนตัวเองผ่านทาง ช่องทางนี้นะครับ การค้นหานะครับ การค้นหาโดยการพิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมาเองนั่นแหละนะครับครูเอาตัวอย่างเพื่อนของเราสาม สาม สี่คนแรกเนี่ยมาไว้เฉยๆนะครับ อ้าวมาดูเลยในเนื้อหาของเรานะครับ ต่อไปหัวข้อที่สามนะครับ ว่าด้วยเรื่องของ การ เรียงสับเปลี่ยนแบบเส้นตรงนะครับ การเรียงสับเปลี่ยนแบบเส้นตรงว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไปเลย อ่าหน้าที่แปดนะครับ การเรียงสับเปลี่ยนเส้นตรงใครมีเอกสารนะครับอ่าเอามาดูด้วยกันพร้อมกันไปเลยนะครับ เอาละนะครับ การเรียงสับเปลี่ยนนะครับ โดยมี บทนิยามบอกว่าถ้ามีของ <coughs> ถ้ามีของทั้งหมดนะครับอยู่ n สิ่ง เอามาเรียงทีละ r สิ่งนะครับ โดยที่ r เนี่ยต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ n นะครับ ให้ใช้สูตรว่า n fact ส่วน n ลบ r fact นะครับ n fact ส่วน n ลบ r fact นะครับ นะนี่คือการเรียงสับเปลี่ยน การเรียงสับเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ต้องคำนึงถึงลำดับนะครับคำนึงถึงลำดับหมายความว่าการเข้าเส้นชัยต้องมีที่หนึ่งที่สองที่สามอย่างเงี้ย การเรียงตำแหน่งตัวเลขนะเลขสามหลักเนี่ยใช้ค่า p ได้เลยนะครับ เหมือนตัวอย่างที่แล้วเนี่ย ถ้าเราเรียนค่า p เราจะเอาความรู้เนี่ยไปใช้ค่า p ได้เลยนะครับ เอาค่า p ไปใช้ในโจทย์ก่อนหน้านี้ได้เลยนะ ยังไงอ่ายังไงโจทย์เหมือนโจทย์ก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราเคยฝึกกัน มีเลขอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า ตัว เอามาเรียง สาม หลักได้กี่วิธีตอบเลยนะครับ ง่ายๆเลยคือมีอยู่ ห้าทำไมล่ะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัว เลือกมาเรียงทีละ สาม เป็น พี ห้าสาม อ่าเรียบร้อยนะครับ เป็น พี ห้าสาม นะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นห้า แฟก ส่วนด้วย สอง แฟก สอง แฟกมาจากอะไร มาจากห้าลบสามนะครับ อ้าว บังนะครับ เดี๋ยวครูลดรูปตัวครูลงนิดนึงก่อนครับ อ้าว บังนะครับ อ้าว เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเร็วขึ้นมากเลยนะ เอาละเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราแบ่งแยกแล้วนะ permutation หรือการเรียงสับเปลี่ยนต้องคำนึงถึงลำดับคำนึงถึงตำแหน่งนะครับ มาเกี่ยวข้องนะ เอามาดูปลูกต้นไม้เรียงแบบหน้ากระดาน เป็นไหม เป็นนะครับ แต่โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถือว่าเป็นการเรียงสับเปลี่ยนนะครับ วิ่งเข้าเส้นชัยก็เป็นนะครับ เป็น เพราะว่าต้องเป็นระดับต่างๆกันนะครับ คือไม่มีสิทธิ์เข้าเสมอกันนะครับแน่เลือกประธานรองประธานนะครับ ประธานรองประธานตำแหน่งใครตำแหน่งมันก็เป็นเช่นกัน นี่ข้อนี้แหละนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยไม่เป็นแน่นอน ไม่ใช่เหลือข้อเดียวนะ เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่า กำมาสามลูกเฮ้ยกอไก่หาย กันมาสามลูก แล้วตอนกำขึ้นมาใครอยู่ก่อนสามลูกที่ได้มาใครอยู่ก่อนอยู่หลังเราไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นโอเค ข้อนี้แหละนะที่เราเรียกว่า ไม่ใช่การเรียงสับเปลี่ยน แต่เป็นเนื้อหาถัดไปนะครับ เป็นเนื้อหา หัวข้อที่ห้า แต่ตอนนี้ไม่พูดถึงนะครับ ต่อเลย ข้อที่แปด นี่ไง พูดถึงเข้าเส้นชัยนะครับ การเข้าเส้นชัย เอาถามก่อนแล้วเข้าเส้นชัยตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ มีคนไม่ได้เข้าเส้นชัยไหม ทุกคนต้องเพราะเขาเป็นนักแข่งนะครับ นักวิ่งนะครับ ไม่มีใครออกนอกลู่ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเข้าเส้นชัยหมด ถ้าจะคิดแบบก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช้ค่า p ก็คือ สี่ สาม สอง หนึ่ง ซึ่งถ้าพูดถึง สี่ สาม สอง หนึ่ง มันก็คือ สี่ fact อ่า มันคือ สี่ factorial นะครับ มันคือ สี่ factorial แต่ ถ้า พูดถึงค่า permutation หรือว่าการเรียงสับเปลี่ยน ก็จะใช้สูตรว่ามีคนอยู่ สี่ คนเข้าเส้นชัยทั้ง สี่ คน นะครับ ตามสูตรสูตรว่าไง เอาเขียนให้ดูสูตรทางนะครับ พี เอ็น อาร์ ได้มาจาก n fact ส่วนด้วย n ลบ r แล้วก็ในวงเล็บนะครับนะ n ลบ r ในวงเล็บนะครับ เรา fact ก็จะกลายเป็น n fact ก็ n เป็น สี่ ครับ เป็น สี่ fact ส่วนด้วย ศูนย์ fact ศูนย์มาจาก สี่ลบสี่นะครับ เป็น ศูนย์ ศูนย์ fact มีค่าเป็น หนึ่ง นะครับ โดยนิยามเราบอกไปแล้วนะครับ ก็เลยตอบ สี่ fact ส่วน สี่ ซึ่งถ้าพูดจริงแล้วมันก็คืออันเดียวกันนะครับ เฮ้ย สี่ fact ส่วน หนึ่ง นะครับ เพราะ ศูนย์ fact เป็น หนึ่ง ก็อันเดียวกัน สี่ fact ได้เท่าไหร่ล่ะครับ ก็ตอบ ยี่สิบสี่ ครับ อ้าว สี่ fact เป็น ยี่สิบสี่ นะ สี่ fact ยี่สิบสี่ ทวนนิดนึง บางคนลืมไปแล้วนะครับ มีอะไรบ้างต้องรู้จักในเรื่องของ factorial นะครับ มีดังนี้นะ ศูนย์ fac ให้ถือว่าเป็นหนึ่ง หนึ่ง fac ล่ะ ก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วครับสอง fac ล่ะครับ ก็หนึ่งคูณสองได้สอง สาม fac นะครับ ก็สามคูณสองคูณหนึ่งได้หก สี่ fac ล่ะเท่าไหร่ครับ ก็เอาหกคูณสี่ไป ยี่สิบสี่ เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับห้า fac ก็เอาห้าคูณสี่ fac ครับ อย่าลืมนะครับว่าห้าคูณสี่ fac ได้เลยนะครับ คือ fac ไม่หมดไปนะครับ fac ไม่หมด เราก็ขออภัยสี่เนี่ยไม่ถึงหนึ่งถอยไปเรื่อยๆไม่ยังไม่ถึงหนึ่งให้ใส่ fac ไว้ก่อนเสมอนะครับ แต่ว่าสี่ fac เมื่อกี้เราเห็นอยู่ตรงนี้ยี่สิบสี่ก็เอายี่สิบสี่คูณห้าก็ตอบหนึ่งร้อยยี่สิบ หก fac ก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกแล้วครับ เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบและเจ็ด fac ที่เคยบอกว่าจำได้แค่นี้แหละนะครับ ก็ซัดไปเลยครับห้าศูนย์สี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดสี่เก้าเนาะบวกหนึ่งเป็นห้าสิบเยอะจำได้แค่นี้พอ <laughs> จำได้แค่นี้พอเนาะไปดูหน้าต่อไปครับ เอาตัวอักษรคำว่าฟิสิกส์มาเรียงใหม่ เอานับก่อนฟิสิกส์มานับก่อนคำว่าฟิสิกส์นะครับ ไม่รู้นะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะเราไม่สนใจความหมายนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีซ้ำไหมไม่ซ้ำครับ แสดงว่าตอนนี้มีของทั้งหมดหรือ n ของเราคือหกสิ่ง เอามาเรียงใหม่นะครับ เอามาเรียงใหม่ เรียงใหม่ทั้งหมดอ่าเรียงใหม่ทั้งหมดก็คือ มีอยู่หกหยิบมาหกเลยครับ ก็เลยกลายเป็นหก fac ส่วนด้วยหกลบหกเป็นศูนย์ fac จึงตอบหก fac ส่วนหนึ่งอ่าเมื่อกี้หก fac ได้เท่าไหร่เนาะหก fac ได้เท่าไหร่เนาะหก fac ก็เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบครับโอเคเสร็จเรียบร้อยได้เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ หรือถ้าคิดเป็นแผนภาพนะครับ ก็คือขีดหนึ่งขีดสองขีดสามขีดสี่ขีดห้าขีดหกขีดแล้วก็เป็นหก fac มีอยู่มีทั้งหมดอยู่หกตัวอักษรเนาะช่องที่หนึ่งเนี่ยเติมได้ทุกตัว ตัดไปหนึ่งตัวเหลืออยู่ห้าตัวคุณคุณในวิธีนี้ตัดไปหนึ่งตัวเหลือสี่ตัดหนึ่งตัวเหลือสามตัดไปเหลือสองเหลือหนึ่งก็จับคูณกันนะครับก็จะได้เป็นหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งก็คือหก fac อันเดียวกันนะครับหก fac เท่าไหร่ก็เจ็ดร้อยยี่สิบอ่าดูวิธีสองวิธีนะครับ ไปดูข้อที่สิบข้อที่สิบเอาละเอามายืนอ้าวเอาตัวแทนนะครับนักเรียนชายเจ็ดคนยืนเรียงหน้ากระดานทีละสามคนเรียนเคยยืนเรียงหน้ากระดานครับใครยืนใกล้ครูเสียวสุดกลัวโดนไม่เรียว <laughs> เวลาเนี่ยคิดถึงบรรยากาศนะถ้าเราเรียนออนไลน์นะถ้าเราอยู่ประถมเนี่ยให้มาหน้าห้องเรียนเรายืน จะค่อยๆขยับเพราะนั้นการการยืนหน้าหน้าห้องเนี่ยนะครับเรียงเรียงคิวกันเนี่ยยังไงยังไงก็มีความหมายครับลำดับมีความหมายแน่นอนนะครับลำดับที่หนึ่ง สอง สามแม้แต่ออกมาแล้วมายืนเนี่ยยังลำบากเลยเพราะฉะนั้นอันนี้แหละจึงใช้ค่า p เพราะเราคำนึงถึงลำดับนะครับ จึงบอกว่า p เจ็ดนี่คือ n สามนี่คือ r p n r ก็เป็น p เจ็ด สาม ก็เป็นเจ็ด fac ส่วนเจ็ดลบสาม fac เจ็ดลบสามนะครับเป็นสี่ fac ครับเอ๊ะเราเรียนมาแล้วเรื่องของการทำ factorial เนี่ยให้เราลดจากตัวมากมาหาตัวน้อยมากมาหาน้อยอ่ะมากมาหาน้อยมากคือเจ็ดครับลดเลยครับสี่ fac ยืนรอครับ อ่าสี่ fac ยืนรอก็เป็นเจ็ดคูณหกคูณห้าเจอแล้วสี่ fac ตัดเลยครับจบเสร็จ คูณเลย ยังไงนี่แหละเนาะหก ห้า สามสิบนะครับก็เป็นสองร้อยสิบอ่านี่ไงคำตอบเจอแล้วเรียบร้อย นะครับเสร็จแล้ว ต่อไป ต่อไปครับ ในการข้อสิบเอ็ดนะครับในการวิ่งเข้าเส้นชัย ครับวิ่งห้าคน แต่เอาเอาที่หนึ่งที่สองที่สามเพื่อขึ้นรับเหรียญ ขึ้นนะครับ โพเดียมขึ้นรับหนึ่ง สอง สามแบบนี้ ถามว่าอยากทราบว่าจะมีทั้งหมดกี่วิธี ก็เอาแค่สามตำแหน่งมีตำแหน่งมารองรับแสดงว่าค่าค่า p permutation นะครับเป็น p n คือห้า r คือสาม ก็เป็น ห้า สาม ได้เป็นห้า fac ส่วนห้าลบสาม ห้าลบสามเนาะ ห้าลบสามเท่าไหร่ครับก็เป็นสองแล้วเนาะเป็นห้า fac ส่วนสอง fac ไม่ต้องลดก็ได้ครับข้อนี้ลดได้ไหมได้แต่ว่า มันมันง่ายอ่ะห้า fac คือหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ ส่วนสอง fac คือสองอ่ะตัดกันเลยครับตอบหกสิบไปเลย ครับ จะกินไหม อ่าต่อเลย ข้อที่สิบสองนะครับข้อสิบสองข้อสุดท้ายแล้วอ้าวนะ ถือว่าเป็นเรื่องสั้นๆนะครับครูแบ่งง่ายๆก่อน มีตำแหน่งอยู่ห้าตำแหน่งสำหรับผู้ชายสามผู้หญิงสองก็ก็ครบห้าคนพอดีนะครับ อ๋อไม่ใช่ตำแหน่งห้าตำแหน่งนี้ไม่ต้องพูดถึง ให้ผู้ชายเจ็ดคนไปเลือกสามตำแหน่ง ให้ผู้หญิง สองคน สี่คนไปเลือกอีกสองตำแหน่งจะมีการบรรจุคนทั้งหมดกี่วิธี ข้อนี้ต้องจับแยกกรณีแล้วจับคูณกันนะครับแยกกรณีชายแยกกรณีหญิง ทำไมถึงต้องคูณเพราะว่ามันจะได้ครบห้าตำแหน่งนะครับจะได้ครบห้าตำแหน่งว่าแล้วก็เริ่มเลยนะเริ่มเลย อืม ไปดูเพศชายก่อน เพศชายมีอยู่เจ็ดคนมีตำแหน่งว่างเพียง สามตำแหน่งคูณกับ เพศหญิงนะครับ เพศหญิงมีอยู่สี่คน มีตำแหน่งสองตำแหน่งนะครับ เปลี่ยนเป็นรูป factorial มานะครับ ก็เป็นเจ็ด fac ส่วนด้วยนะครับ n ลบ r n ลบ r มีเจ็ดลบออกสามเป็นสี่ fac คูณกับสี่ fac ส่วน n ลบ r เป็นสอง fac นะครับ ลดจากตัวมากไปหาตัวน้อย ได้เป็น ยืนรอครับสี่ fac อยู่ด้านล่างครับสี่ fac ยืนรอเป็นเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่ fac สี่ fac กับสี่ fac จบนะครับ อันนี้สี่คูณสามคูณสอง fac ส่วนสอง fac ตัดตัดโอ้โหมีเลขอะไรที่ต้องจับมาคูณกันบ้าง มีเลขอะไรบ้างครับ ก็มีเลขที่นำมาคูณกันดังนี้เจ็ดหกห้าสี่สามเจ็ดหกห้าสี่สามมันก็ครึ่งหนึ่งของเจ็ด fac เจ็ด fac ไม่มีสอง ห้าศูนย์สี่ศูนย์สองโอเคตอบนี้นะครับ นี่สองห้าสองศูนย์เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่านักเรียนไปลองทำใบกิจกรรมต่อนะครับ แล้วก็เข้าไปดูนะครับในลิงก์เหมือนเดิมนะครับ ในแอปในการเรียนออนไลน์ของเรานะครับ ไปดูว่าโจทย์ปัญหาแต่ละข้อต้องทำยังไงบ้างนะครับ ถึงจะข้อเล็กข้อน้อยนะครับ อาจจะมีแค่สี่ข้อ แต่ก็สิบคะแนนนะครับครูพยายามทำคะแนนให้มัน balance เดี๋ยวระบบจะแจ้งมาเองนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบแบบตัวเลือกนะครับ พวกเราก็ไปส่งข้อสอบมาดูนะครับว่าเท่าไหร่สำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเลยเรื่องของการเรียนสับเปลี่ยนแบบวงกลมหรือแบบเส้นปิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ